เอาละครับ ผมบ่าวเฒ่าขาเลาะครับ เลาะมาธุดงค์นำหาอาจารย์ออดเห็นแล้วครับ พู้นเพิ่นว่าขึ้นกุฏิอยู่หลังเขาครับ อยู่อำเภอแม่แตง ขึ้นมา โอ้ กำลังบ่ดีขึ้นมาฮอดหรอกครับ เพิ่นเที่ยวบิณฑบาตคู่มื้อพะนะ ครับ นี่ประตู <laughs> กำแพงอยู่หลังเขาครับ ติดเขตพม่าครับพี่น้อง ผมจะเพิ่นสิพาย่างไปเบิ่งหยังบ่พู้น อยู่จอมดอยพุ้นครับ ถ่าได้เลย ถ่าแนว อยู่เทิงจอมดอยเลยครับนี่ นี่คือพระกรรมฐานสายปฏิบัติครับ มาแสวงหาโมกขธรรมหนีจากชุมชนคนหลายๆ ขึ้นมาอยู่ความสงบครับ อยู่ในดงในป่า คาดว่าต้องมี โอ้ มันสิบ่มีฮอดช้างฮอดเสือบ่เนาะ ดงเนี่ยเนาะ อันนี้เป็นแหล่งน้ำซึมครับ เพิ่นอาศัยน้ำฮ่องนี่ พอได้อาศัยมีน้ำล้างหน้าอิหยังประมาณนั้นครับ อาศัยน้ำลงนี่ครับ ครับ ดงอันนี้เป็นดงกล้วยป่าครับ ความสูงนี่ 6 เมตร 7 เมตรประมาณนั้นครับ พู้นขึ้นมาจากฮ่องน้ำหุบเขาครับ บ่าวเฒ่าเลาะมาเห็นก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ
เขาเจ้าปล่อยมายามมื้อแลงก็กลับเมือบ้านเอาเอง งัวนั่น คนบ่ได้มาเลี้ยงยาก
งัวครับ งัวไทบ้านขึ้นมาหากินเอง ถึงเวลาค่ำก็งัวเข้าบ้านคือเก่า อยู่จอมดอยครับ นี่คือ พระอาจารย์ฟ้าขึ้นมาหาหมู่ครูบาอาจารย์ขึ้นมาภาวนาอยู่จอมดอยนำพ้อครับ พระอาจารย์ออด
จ่อยเบิด พระอาจารย์ แต่กี้อ้วน
บ่ คือข่อยนี่บ่ แต่ก่อน
จ้ะ
โอ้ มีงัวขึ้นมาอยู่เป็นหมู่ครับ
ซี่โครงบ่
อันนี้เป็นทางเดินครับ อยู่เทิงหุบเขาครับ
ทางย่างจงกรมอธิบายได้ไหมนี่
อันนี้เป็นทางเดินจงกรม การเปลี่ยนอิริยาบถว่าซั่น ตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นมา พาเฮ็ดยืนเดินนั่งนอน การเปลี่ยนอิริยาบถของสังขารนะครับ ย่างเมื่อยแล้วไปนั่งภาวนา นี่คือกิจวัตรของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นมาเฮ็ด พาทำมาแต่ก่อน สายกรรมฐาน บ่งึดหยังดอกครับ งึดแต่งัวขึ้นมานำได้นี่แหละ ขึ้นเขานี่สั้นๆ ครับ ส่วนจะขึ้นมาได้ นี่ครับ หม่องอยู่กุฏิกะกุฏิไม้เก่าๆ ครับ อยู่แบบสมถะครับ เพิ่นลงไปบิณฑบาตนำพวกชาวดอยชาวเขา สันเขามื้อละเทื่อครับ ยายอ้วกับยายนานะครับ อยากมาเห็นบ่าวเฒ่าขาเลาะ ก็เลยพามาเลาะอยู่ขึ้นมาหุบเขา อยู่จอมดอยครับนี่ โอ้ งัวนี่ก็ขึ้นมาว่ามีพระมาอยู่แล้วงัวก็นำมาคือกันครับ ค่ำแล้วก็ลงเมือว่าซั่นอาจารย์ว่า
บ่ได้มาเลี้ยง งัวก็บ่มีคนมาเลี้ยง
มันขึ้นมาอยู่แบบธรรมชาติ อยู่กินแบบธรรมชาติ
อันนี้ก็สมัยเก่าน่ะ งัวปล่อยไปเลย ยามมื้อแลงก็เมือเฮือนเอาเอง บ่มีลัก บ่มีขโมย บ่มีลักของกัน
ขึ้นมาเบิ่งแล้วก็สิอวยลงเมือ มีอีกพักหนึ่งครับ ย่างขึ้นมาประมาณ โอ้ ขึ้นเขานี่ประมาณกิโลหนึ่งครับ บิณฑบาตเป็นกิโลแล้วครับ จากบ้านดอยขึ้น คนชาวเขาขึ้นมา เพิ่นก็หนีขึ้นมาครับ ปู๊นไปละ สถานีกำลังชมบรรยากาศธรรมชาติอยู่ แล้วก็ยายกล้วยป่าว่าติ
กล้วยป่าเบิ่งแหน่ สูงประมาณ โอ้ ฮอดย่านฮอด 12 เมตรอยู่ต้นนี้ โอ้ บ่เคยพ้อเคยเห็น เกิดมาเฮาแต่พ้อ
อันนี้เป็นกล้วยป่าเด้อครับพี่น้อง
นั่นน่ะหน่วยมันน่ะ หน่วยมันนั่น
ใช่ล่ะ
หน่วยสุกแซ่บที่สุด กล้วยป่า
โอ้ย กล้วยยังแนวสูงกระโดดแต่มันต่ำ 10 เป็น 10 ศอกแล้วครับ มีฮอดหน่วยเฮ็ดจั่งใดสิ ปู๊นเครือหนึ่งอยู่
กล้วยสูงที่สุดในโลกแล้วนี่ ต้นกล้วยสูงที่สุดในโลก
เป็นกล้วยธรรมชาติ กล้วยป่า โอ้ อยากกินเบิ่งเด้ มันเป็นรสชาติใดนอ โอ้ ต้นนี้บ่ต่ำกว่า 10 เมตรแล้วครับ ปู๊นล่ะ ขึ้นมาจากฮ่องน้ำ โอ้ ดงนี่ดงใหญ่ครับ ติดเขตพม่า ภูเขาลูกนี่ครับ เป็นสันๆ อยู่ เห็นฮูจ่องป่อง ครูบาอาจารย์เพิ่นก็มีความมานะอดทน หาบำเพ็ญภาวนา แสวงหาโมกขธรรมเพิ่นว่า เพื่อจะแสวงหาความพ้นทุกข์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็มาจั่งซี้แหละครับ พระธุดงค์ครับ พระกรรมฐาน อยู่ไสก็แม่ออก ญาติโยมก็ขึ้นนำมาเห็นคือเก่าครับ นี่ดง ดงแท้ครับ โอ้ กล้วยยังมาสูงกระดอกกระแดแต่บัดนี้ ต้น
นั่นแล้วเห็ดขาว
เบิ่งแน่ ธรรมชาติคือกำมะหยี่นี่ละ ต้นไม้ก็ได้เนี่ย ธรรมชาติ โอ้ย เบิ่งแน่ งามแต่นี่สีเขียว เย็นแท้เด้นี่ อันนี้ก็เป็นยาเด้นี่
โกดหิน
จ้ะ อันนี้เป็นยาคือกัน แก้ฮ้อนใน
เป็นสัญลักษณ์ประตูโขง <laughs> นี่แหละครับ เอาไปทางใดเนาะบัดนี้ โอ้ อยู่เทิงดงเทิงป่านี่ก็มีเห็ดก็เกิดธรรมชาติคือกัน เห็ดขอนหยังบุนี่ บ่จักชื่อมัน เกิดอยู่ขอนคือกัน ครับ กุฏิแต่ละหลังนะครับ ว่ากันผู้บ่เคยมาเนี่ยมาบ่ถืกครับ อยู่คนละทีปคนละแดน เพิ่นว่าเพิ่นมาอาศัยความธรรมชาติ ความสงบ บำเพ็ญภาวนา แสวงหาโมกขธรรมเพื่อความพ้นทุกข์พะนะ โอ้ แต่ปีนขึ้นมาก็บ่แฮงแล้วครับ คนธรรมดาเนี่ยย่านขึ้นมาบ่ฮอดอยู่ครับ ปูด กลับมานี่ครับ มีกุฏิหลังหนึ่ง อยู่คนละทีปคนละแดน ทั้งหลังเขาหุบเขา มานี่เห็นช่องเดินฟ้าจังน้อยเลยครับ ปูนภูเขาเป็นสันๆอยู่พี่น้องเอ้ยบาด ก็มีแหล่งน้ำ ตุ่มน้ำ ตุ่มน้ำฟ้าน้ำฝนไว้พอได้เพิ่งพาอาศัย น้ำอยู่น้ำกิน พอได้สงว่าซั่น โอ้ย ถังตำนี้เนาะ กุ้มปีเด้อ เอา หมุนป่าลงไปแล้วบาด อันนี้ก็เป็นทางเดินจงกรม มีฮอดแมวป่าบ่เนี่ย อ้าว มานี่มีแมวป่าครับ พี่น้อง มาอาศัยกินข้าวก้นบาตรนำพระอาจารย์ออดว่าซั่น ฮะ ข้อยขอเบิ่งซื่อดอก โอ้ แมวนี่ก็ลูกเสือน้อยตัวนี่ ตระกูลเสือเด้อครับนี่ ฮะ บ่ต้องย้านข้อยดอก มาหาครูบาอาจารย์ เออ บ่ มาหาครูบาอาจารย์ซื่อดอก เจ้าอยู่นำอาจารย์เด้อ เจ้าอยู่นำอาจารย์ อาศัยข้าวก้นบาตรครูบาอาจารย์เนาะ ฮะ วางไหนก่อน สิลงไปนำ บ่ลงไปละ อยู่กับครูบาอาจารย์นี่ล่ะ เพิ่นมีข้าวก้นบาตร ได้ใส่ข้าวก้นบาตรเพิ่นเด้อ นี่เพิ่นมีความเมตตา ข้าวก้นบาตรเพิ่นก็เอามาไว้ให้หมา ไว้ให้แมว สิเป็นแมวป่าล่ะครับ อยู่หลังเขานี่ ฮะ ไปไสก่อน นี่ล่ะ มีแมวตัวเดียวครับ ขึ้นมาอยู่นำ สิแม่นเพิ่นเอาข้าวก้นบาตรให้กินแล้วก็สิอยู่นำอาจารย์เลยเด้นี่ ไป สิไปไสบัดนี้ ฮะ ฮะ ไปไสก่อน บ่ ขอลงเมือกันเด้อ อาจารย์ลงเมือก่อนแล้วเด้อ เออ อยู่เป็นหมู่อาจารย์เด้อ ฮะ โอ้ เอา อยู่นี่ละ มันจังสงบ บ่มีไผมารบกวนดอก ไป สิไปนำ โอ้ย หนีจากอาจารย์นี่เด้อ บ่ไปนำละ อยู่นี่ละ มา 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 ขันมา สิมา มา เออ มา ไปสั่นไปส่งนะสั่นมา โอ้ย มานำอีหลีบาดนี้พี่น้องเอ้ย บาด อยู่หมู่อาจารย์นี่ล่ะ ลัดลงไปนี่ เอ้า ข่อยคาเว้ากับแมวอยู่ แมวสิมานำข่อย ข่อยเลยว่าให้อยู่เป็นหมู่อาจารย์ เขาขึ้นไปแล้วล่ะ ใส่ผู้บาดนี่ พู้นไปลงไปป่าพุ้นครับ โอ้ มีบักฮุ่งพร้อมครับ ภาษาเหนือว่าบักกล้วยเตดหรือมะละกอ มีต้นหนึ่ง อาศัยว่าญาติโยมเพิ่นสิเอามา เอาไปตำใส่จังหันใส่บาตรให้มั้ง ส่วนมากสิบ่มีพ่อออกแม่ออกขึ้นมาแล้วครับ มีแต่พวกชาวเขา โอ้ กุฏิหลังนี้ อยู่คนละทีปคนละแดนครับ มีป่าบักฮุ่ง มีป่ากล้วยธรรมชาติ ได้หยังล่ะยาย อ๋อ ได้บักฮุ่งว่าซั่น
ไว้ใส่จังหันมื้อเช้า
โอ้ ว่าแต่ไปจังหันมื้อเช้าว่าซั่น นี่แหละพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็มาหาอยู่ทำเลจังซี่ล่ะครับ สาย
มันว่าไม่ต่อยกับพวกมัน สิไปตีมันกันเด้อ
โอ้
ไปไล่มันกันเด้อ
งัวนี่ก็นำครูบาอาจารย์มาครับ ครูบาอาจารย์ไปอยู่ไสก็นำมา โอ้ย โอ้ มาเห็นมะเขืออหยังเนาะ โอ้ มะเขือแก่ มันอยู่ภูเขาครับ มะเขือแก่นี่ครับ
พริกกะเหรี่ยง กะทิพริกกะเหรี่ยงอะ
ใช่กับผม
พริกกะเหรี่ยงแหม อธิบายให้เจ้าฟังแน่น่ะ
อันนี้มะเขือกะเหรี่ยง
บ่ นั่นแหม บักพริกแม่นแหม
บักพริก
นั่นนี่น่ะ
โอ้ ป่าบักพริกชาวดอยครับ
กะเหรี่ยงน้อยๆ ที่แดงเผ็ด
โอ้ เบิ่งมะเขือแก่ว่าซั่นนี่ มะเขือคืนแจ้ครับ มีหนาม สรรพคุณทางยาก็ดีครับนี่ โอ้ คนชาวเขาชาวดอยเพิ่นเนี่ย มีบักฮอดบักพริก ก็กินบักพริกคือกันตั๊วนี่มี โอ้ย บ่ว่าคนไทย บ่ว่ากะเหรี่ยง ชาวเขาก็กินบักพริกคือกันเด้นี่ หน่วยน้อยแท้ บักพริกหินตัวนี้ โอ้ มันมีเรื่องสวนบักฮุ่ง พู้น หว่านอยู่เทิงฟ้าครับพี่น้องบัด ป่าบักฮุ่งเก่าๆ โอ้ย ปลูกอิหยังไว้จั่งสิงามเบิดนั่นล่ะครับ บักกล้วยเตด โอ้ ป่าเรื่องนี่หัวกะเหลียวเห็นฟ้าครับ พู้นล่ะ ดงภูเขาเป็นสันๆ อยู่ คันบ่มีผู้พามานี่หลงครับ มาบ่ถืกแน่นอน อยู่ในดงหุบเขา ภูจะว่าจักสัน
ได้จักหมากแล้วแม่อ้ว
แม่ออกเห็นบักฮุ่งป่าแล้วบาด
บักฮุ่งปลูกนี่ล่ะ
บอกเขาจะเอามาปลูกไว้ติ
โอ้ย ก็ปลูกแล้วเนาะ
<laughs> บ้านบักฮุ่งป่า แต่กล้วยป่าก็เห็นแล้ว เอ้า ยายสองยายเนี่ยได้มาเที่ยวดงเที่ยวป่า ได้หลงทางเมือเด้อบาด
ลูกมะเขือเขือแท้ มะเขือคืนเครือ
มะเขือคืน มะเขือคืนแจ้ เนี่ย อยู่ทางอีสานเฮาบ่มีเด้เนี่ย มีแต่อยู่นำชาวเขาพวกชาวม้งแม้วกะเหรี่ยงอีก้อตัวนี้ ในภูลูกเนี่ย โอ้ ต้นนี้ก็ต้นใหญ่นี่ โอ้ มะเขือคืนแจ้ หน่วยลายๆ ครับ
นี่อยากได้หน่วยนี่ไหมยาย ไหวอยู่
โอ้ พระอาจารย์ฟ้าเห็นภูเขาบ่คืออยากอยู่แล้วบ่น้อบาดนี้ เข้าป่าลิบๆ เนาะบาดนี้ ฮะ
ไป
เป็นไงผม
คักๆ เอาบักฮุ่งไปให้งัว
คักๆ เอาบักฮุ่งไปให้งัว บ่งัวขึ้นมากินบักฮุ่งอยู่ป่านี่บ่น้อ เที่ยวขึ้นมานำอาจารย์นี่
ขมองแหม ขมองห้อยหลังข่อยนะแม่
ไปๆๆ เอ้ย เมือแต่พุ่น อาจารย์ถ่าพ่อวออยู่พุ่น มันสิค่ำ ส่วนสิลงเมือฮอดพื้น โอ้ย ทางก็ลำบาก เอา ซุมมันหล่นเนี่ย งัวสิมากินเองดอก เอาแต่เฮาที่เอาไปได้น่ะ กุฏิหลังนี้บ่มีผู้อยู่หรอกครับ
กุฏิแม่ออกเพิ่นมาจำศีล
โอ้ กุฏิแม่ออก
แม่ออกไทเชียงใหม่
แม่ออกเชียงใหม่ขึ้นมาจำศีลมาอยู่สวนเพีย
บ่มีหมู่ เพิ่นมา 3 เดือนนี่ในพรรษานี่
โอ้ เพิ่นมาจำพรรษา ออกพรรษาแล้วเพิ่นก็ลงเมือ แม่ออกเชียงใหม่ เพิ่นมาอุปัฏฐากครูบาอาจารย์ว่าซั่น มาเฮ็ดสวนถิ่มไว้นี่ วานกุฏิพระ โอ้ แม่ออกเพิ่นก็มีความมานะอดทน มาเฮ็ดอาหารถวายครูบาอาจารย์ยามเข้าพรรษาว่าซั่น โอ้ ได้เที่ยวดงเที่ยวป่า ลืมกินข้าวเลยครับ นี่คือธรรมชาติ ได้เข้าดงเข้าป่านี่ก็ชีวิตธรรมชาติก็สดชื่นไปอย่างหนึ่งครับ เอา จักสิพาเลาะไปไสบาด เห็นแต่ทางอ้อมภูเขา โอ้ ที่ดี ตามไปดูครับ แม่นหยังล่ะยาย เพิ่นมีแหล่งน้ำอยู่ปู๊นหลังเขา เพิ่นก็ต่อลงมาครับ ต่อลงมาใส่อยู่ชั้นล่าง อันนี้คงจะเป็นแนวเขตครับ เอา ยังบ่ทันได้ฮอดอยู่ เฮ้ย สำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวเฒ่าขาเลาะ พาพี่น้องเลาะภูเขาจอมดอย เขตอำเภอแม่แตง ตำบลป่าแป <laughs> ประมาณนั้นครับ นำหาพระอาจารย์ พระอาจารย์ออดนำพ้อแล้ว เพิ่นเลยพาเลาะภูเขา แม่ออกกะใจเอา เลาะนำตายว่า โอ้ ดอกอิหยังเนาะนี่ โอ้ ดอกไม้ ดอกลำโพงกาสลักไงตัวนี้ เพิ่นว่าดอกบักเขือบ้าใหญ่ ผู้เฒ่าโบราณ อันนี้ว่าดอกลำโพงกาสลัก ประมาณนั้นครับ เพิ่นเอามาปลูก โอ้ ก็คือว่าปลูกไว้ก็บ่แม่นดอก เป็นธรรมชาติ อาจจะอยู่นี่ หรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นเอามาปลูกไว้ก็บ่จัก เอา สำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวเฒ่าขาเลาะพาพี่น้องเลาะภู เลาะดงเลาะป่าเบิ่งไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ไปแล้วครับ มันสิค่ำ สวัสดีครับ
เราเอามาไว้ต้นน้ำร้อนนี่ เลาะใกล้ๆ แล้วก็สิ
สถานที่ดี แต่ว่าไอ้อันตัวทำลายมันคืองัวนี่นะที่
งัวหลาย แนวมี